ผมสิพยายามถ่ายทางหลังถืกครับ ผมมีเบ็ดหลังนี้ ผมดู ท่านผู้ชม หมู่กอเขาพันกอเขาอุ้มลุ่มเลยครับ อุ้มลุ่มนะครับ อุ้มลุ่ม อุ้มลุ่ม ปลาหยังเนาะ โอ้ หัวนักนะ ลุ้นนำกันครับ นี่อยู่บ่ครับเนี่ย อยู่บ่เนี่ย เห็นหัว โอ้ย คอใหญ่ผม คอใหญ่ อุ้ย อุ้ย ไงผมไป อู้ มันกินปลาเข็งเนาะครับเนี่ย ดู เห็นบ่ ปลาเข็งถืกเบ็ดว่าอยู่คอคือใหญ่เด้อพุ้นน่ะ ไม่ ปลาเข็งถืกเบ็ด เดี๋ยวปลาคอมันสวบอีกเทื่อนึงครับผม ผู้ใดเคยพ้อแบบนี้นะครับ ผมเคยพ้อหลายเทื่อครับแบบนี้ ไม่ว่าอยู่หัวคือใหญ่แท้ มันกินปลาเข็ง ไม่ เดี๋ยวผมจกให้เบิ่งครับ เดี๋ยวเอาขึ้นมาก่อน กอเขา ค่อยๆ ครับ กอเขา อู้ บักใหญ่เด้อผม <laughs> หมูบ้า เคยเห็นได้ครับ ผู้ใดเคยได้พิมพ์มาบอกได้ครับนี่ มึง เฮีย นี่ครับ นี่ปลาเข็งคาในปากเลย ไอ้กินปลาเข็ง คิดว่าปลาเข็งถืกเบ็ดครับผม เดี๋ยวมันกินมันก้นตอนนี้ โอ้ โอ้ หลุด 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 โอ้ หลุดซ้ำ หลุดพอดีครับผม ลงของครับ ลงเสี่ยงของครับผม ปลอดภัยไว้ก่อน ลงไป โอ้โห ไม่ อันยัดผมหางบ่ลงครับ <laughs> นี่ ผมเนี่ยเบิ่งปลาเข็งครับ แม่นบ่ถืกเบ็ด มันกิน โอ้ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวครับผม นี่ปลาเข็งคา เดี๋ยวห้อยมันกิน ดู เกล็ดหลอกมันขาด เก็บครับผม ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว เอา สิลงเสี่ยงของไว้นำกันครับ โดนๆ ครับ แบบที่สิบ่ค่อยเห็นครับผม แต่ผมเคยได้อยู่ครับ ปีละเทื่อสองเทื่ออยู่ แต่บ่ได้มา 2 ปีแล้วครับ แบบจั่งซี้ แบบปลาเข็งมาถืกเบ็ดครับผม มันดิ้นแล้วเนี่ย ปลาค่อมากิน สวบน้ำก้น เอาเสียบเหยื่อไปต่อครับ อู้ หลุดพอดีมัน จังหวะนั้นขาดไปซื่อครับผม ขาดไปซื่อ แต่ดวงเบ็ดบ่ถืกปลาค่อ ไปถืกปลาเข็ง ไปผม ลุ้นกันต่อครับ นี่คันเบ็ดจมครับผม จมครับผม คันจมแล้ว ไปครับ ไปครับ อุ้ย อยู่บ่ครับเนี่ย อยู่บ่ โอ้ อยู่ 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 ไปครับ ไปครับ โอ้ ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกครับผม นี่พันกอหญ้า โอ้ ตัวงามเลยครับ โอ้ ดุกนี่ ดุกนี่ ดุกเอ็นครับผม ดุกเอ็น ดุกเอ็นครับ ดุกเอ็นครับ โอ้ บักยาวเลย มันครับ โอ้ยลงเสียงของครับเลย เสียงของกัน โอ้โหยาวครับ ไม่หลุดเด้อ โอ้โห ของมันหน่อยครับ ปากมันหน่อยครับ อ๋อเรียบร้อยผม ปลาดุกครับปลาดุกเอ็น โหดครับผมตอนนี้ เรียบร้อย ปิดครับปิดเสียงของครับ แต้มแรกครับผมปลาดุก ปลาดุกแต้มแรก เสร็จเงี้ยไปต่อแล้วครับตอนนี้ ยังน้ำนะจักหน่อยอยู่ เบ็ดไส้เดือน โอเคครับ นี่ครับผม ไปดูกันหลังต่อไปครับตอนนี้ น้ำขึ้นไหมนะครับแถวนี้ เบ็ดนี่หมอบครับผมเบ็ดนี่หมอบครับ คือบ่อยู่คือบ่ดิ้น อยู่บ่ครับโอ้หลุดห้อยปลาหลุดตัวนี้ เสียบนี่มันไหม ห้อยปลาหลุดห้อยปลาหลุด อ๋อโอเคครับ ไป ดูกันต่อ ยังน้ำนิดหน่อยอยู่ อันนี้ปลาดึง นี่อร่อยครับปลาดึง นี่เงี้ยก็ร่อน หล่อนเดียวไปฉีเดือน ปวดแอวผมเลยครับไปใส่ไปฉีเดือนเพราะมันกลมทุกหลังเลย คือเบ็ดเงี้ยเฉียด โอเคครับผม